สวัสดีค่ะ วันนี้กิฟพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดพิจิตรค่ะ ที่นี่ค่ะมีตำนานของจระเข้ตัวใหญ่ค่ะ ที่มีนิสัยดุร้ายนะคะ ชาวบ้านให้ตั้งชื่อกันว่าชาละวันนั่นเองค่ะ และที่นี่ค่ะก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ อาทิเช่นบึงสีไฟ รูปปั้นพญาชาละวันค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ความน่าสนใจที่กิฟจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนั่นก็คือการบริหารงานของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองบ้านคลองขุดตำบลหอไกรอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรนั่นเองค่ะ เราจะไปติดตามชมกันค่ะว่าที่นี่เขามีการบริหารงานกันอย่างไร ซึ่งที่นี่ค่ะได้รับการเพิ่มทุนจากโครงการ สี่หมื่น ล้านบาท และมาตรการ หกหมื่น ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าการบริหารงานของเขาที่จะสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ตามคลิปไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ค่ะกิฟก็ได้มาอยู่ที่กองทุนหมู่บ้านบ้านคลองขุดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปพบกับท่านประธานกองทุนหมู่บ้านของที่นี่กันค่ะ ตามกิฟไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงค่ะ
สวัสดีครับ
พอดีวันนี้ค่ะกิฟจะมาพบกับคุณนิมิตค่ะ ประธานกองทุนหมู่บ้านบ้านคลองขุดค่ะ ไม่ทราบว่าท่านอยู่ไหมคะ
ประธานคุณนิมิตไปบ้านนางสำเนียงครับ ไปทำงานอยู่ตรงโน้นครับ
ตรงนู้น อ๋อได้ค่ะงั้นขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวตามกิฟไปหาท่านประธานกองทุนหมู่บ้านพร้อมๆกันเลยค่ะไปค่ะ ถึงแล้วค่ะบ้านของคุณสำเนียงมีรัตน์ค่ะ ที่คุณลุงบอกว่าท่านประธานกองทุนหมู่บ้านบ้านคลองขุดมาอยู่กันที่นี่ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปหาท่านประธานกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะอ่านี่ต้องเป็นพี่สำเนียงมีรัตน์แน่ๆเลยใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ แล้วก็ท่านนี้น่าจะเป็นประธานกองทุนหมู่บ้านบ้านคลองขุดนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้ทำอะไรกันอยู่คะ
อมาคุยเรื่องเห็ดครับพอดีมาดูสมาชิกนะครับ
อ๋อ
คุณสำเนียงมิรัตที่มีโรงเห็ดนะครับ
อื ม อ๋อมีโรงเห็ดด้วย
ครับซึ่งเห็ดกำลังออกดอกด้วยครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องขออนุญาตคุยกับท่านประธานกองทุนหมู่บ้านบ้านคลองขุดก่อนละกันนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ และตอนนี้ค่ะกิฟก็ได้มาอยู่กับคุณนิมิตค่ะโรจนากิตยากรค่ะ ประธานกองทุนหมู่บ้านบ้านคลองขุดนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาคุยในเรื่องของการบริหารจัดการเงินทุนของกองทุนหมู่บ้านบ้านคลองขุดกันก่อนนะคะ
ครับ
ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าทางรัฐบาลเนี่ยได้สนับสนุนเงินมาให้จำนวนทั้งหมด สี่หมื่น ล้าน แล้วก็ หกหมื่น
ครับ
ล้าน
ครับ
อยากทราบว่าทางกองทุนหมู่บ้านบ้านคลองขุดเนี่ยได้นำเงินส่วนนี้ค่ะไปทำอะไรบ้างคะ
ครับทางกองทุนหมู่บ้านของขุดของเรานะครับเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี สอง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ตรงกับวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับคือปีตรงกับปีนี้ครบรอบ สิบห้า ปีพอดี
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
เงินส่วนใหญ่ที่สมาชิกกู้ไปในครั้งแรกเนี่ยคือเราปล่อยหมด หนึ่งล้านบาทเลยนะครับ ให้สมาชิกส่วนใหญ่แล้วไปประกอบอาชีพทำการเกษตรนะครับ แล้วก็ค้าขายเป็นหลักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเงิน หกหมื่น ล้านที่รัฐบาลให้มาใหม่นะครับก็นำไปต่อยอดกับของเดิมนะครับในการส่งเสริมอาชีพของเราเนี่ยเป็นเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะครับ
ค่ะ
มีจำนวนประชากรถึง
ค่ะ
แปดร้อย คนนะครับ มีครัวเรือนทั้งหมดประมาณสามร้อยกว่าครัวเรือนด้วยกัน คราวนี้เงินที่ให้มา หนึ่งล้านบาทเนี่ยสมาชิกไม่สามารถนำไปใช้ได้เต็มที่ เฉลี่ยแล้วสมาชิกกู้กู้ต่อรายเนี่ยไม่ถึงไม่ถึง
ค่ะ
สองหมื่น บาทนะครับ ก็กู้คนละหมื่นบาทบ้าง ห้าพัน บาทบ้างนะครับ
ค่ะ
พอได้เงินก้อนสองมาก็ให้สมาชิกเนี่ยได้นำไปต่อยอดเพิ่มเพิ่มวงเงินให้กับสมาชิกเพื่อไปประกอบอาชีพตรงนี้ครับ
ซึ่งตรงนี้มีการคิดดอกเบี้ยหรือว่า
ดอกเบี้ยเราให้สมาชิกกู้เป็นรายปีนะครับ คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละหกบาทต่อปี
แล้วคิดว่าในส่วนของเงินทุนที่ทางรัฐบาลได้ส่งมาให้เนี่ยค่ะ สามารถที่ทำให้คนในชุมชนเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นบ้างไหมคะ
ครับตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ผมว่าสมาชิกส่วนใหญ่มีความพัฒนาไปได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าจะเห็นจากการ
ค่ะ
การเรื่องอาชีพเนี่ยจะมีหลายท่านที่สามารถพัฒนาไปได้ แล้วก็จะมีการส่งเงินต้นครบทุกปี
ไม่ทราบว่าทางคุณนิมิตค่ะ ได้มีนโยบายให้คนมาออมนี่ยังไงบ้างคะ
นะครับที่กองทุนของเราคือจะมีการออมทุกวันเสาร์แรกของเดือนนะครับ
ค่ะ
เราจะบังคับเลยว่าถ้าสมาชิกท่านไหนไม่ออมเงินเนี่ยนะครับจะมีผลเรื่องการพิจารณาเงินกู้นะครับถ้าสมาชิกท่านไหนมีการออมเงินทุกเดือนเป็นประจำทุกเดือนเนี่ยเราจะให้เป็นเรียกเป็นกติกาของของกองทุนเราว่าให้สมาชิกกู้เงินได้นะครับเราจะมีตัวชี้วัดหลายอย่างที่ที่ทางเรากำหนดขึ้นมานะครับ
อื ม ค่ะ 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 ที่นี่มีหลักเกณฑ์ในการกู้ยังไงบ้างคะ
สมาชิกมาเขียนคำขอกู้ที่ที่กองทุนหมู่บ้านนะครับแล้วก็กำหนดวัตถุประสงค์ว่าจะนำเงินตรงนี้ไปทำอะไรนะครับพอหลังจากเขียนเสร็จแล้วคณะกรรมการก็มานั่งประชุมกันพิจารณาว่า
ค่ะ ค่ะ
สมาชิกท่านใดที่กู้ไปแล้วเนี่ย เอาไปก่อให้เกิดรายได้ลดรายจ่ายหรือไม่นะครับแล้วก็อาชีพที่ทำเนี่ยทำจริงหรือไม่เราก็จะพิจารณาให้ตามจริงครับอาชีพหลักๆคือทำการเกษตรครับทำนาทำไร่ทำสวนรองลงมาคือค้าขายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทางกองทุนเนี่ยเรามีนโยบายว่าทุกปีเราจะส่งเสริมเรื่องอาชีพด้วยนะครับเราวางแผนงานตรงนี้ไว้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าในส่วนของลูกหนี้บางรายนะคะที่อาจจะยังไม่สามารถชำระหนี้ให้ตรงตามกำหนดได้ทางกองทุนหมู่บ้านนะคะได้เข้าไปช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ตรงนี้ทางกองทุนหมู่บ้านเนี่ยมีมีปัญหาเรื่องการการส่งเงินของสมาชิกทุกปีนะครับแต่เนื่องจากว่าทางทางคณะกรรมการเนี่ยก็จะอารมณ์อร่วยให้สมาชิกเป็นการผ่อนส่งบ้างเป็นการยืดเวลาบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากรายไหนหนักๆเนี่ยเราก็จะมีการส่งหนังสือไปเตือนถึงถึงบ้านว่าเป็นหนังสือบอกกล่าวนะครับว่าถึงเวลาส่งแล้วนะอะไรเงี้ยสองครั้งนะครับแต่ถ้าสมาชิกท่านใดยังไม่มาติดต่อคณะกรรมการเนี่ยทางคณะกรรมการก็จะเรียกประชุมสมาชิกเป็นการบีบคนค้ำนะครับส่วนใหญ่แล้วจะมาส่งนะครับมาส่งครบนะครับ
ค่ะ คราวนี้ค่ะในเรื่องของกลุ่มอาชีพที่เมื่อสักครู่ได้พูดถึง
ครับ
ของที่กองทุนหมู่บ้านบ้านคลองขุดนี้มีกลุ่มอาชีพอะไรบ้างอะคะ
ตอนนี้ที่เน้นก็คือเรื่องของกลุ่มกลุ่มดอกไม้จันทร์นะครับซึ่งมีสมาชิกประมาณ
กลุ่มดอกไม้จันทร์
ยี่สิบ รายด้วยกันนะครับทางกองทุนหมู่บ้านเป็นคนคิดเริ่มแรกและจะมีหน่วยงานเข้ามาเสริมด้วยเช่นพชนะครับแล้วก็ทางกศนเข้ามาร่วมด้วยแต่เราเป็นเป็นแหล่งทุนให้กับสมาชิกที่ที่มาขอยืมไปส่วนใหญ่จะให้ยืมไปก่อนโดยไม่ไม่คิดดอกเบี้ยเป็นเงินก้อนเพราะว่าเรามีนโยบายส่งเสริมอาชีพตรงนี้อยู่แล้วครับ
ค่ะ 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 และนอกจากที่เป็นเป็นแหล่งเงินทุนให้แล้วเนี่ยค่ะ ในส่วนของการจัดหาช่องทางการตลาด อันนี้ทางกองทุนหมู่บ้านเนี่ยได้เข้าไปช่วยเหลือตรงนี้ด้วยไหมคะ
เข้าไปช่วยครับอย่างเช่นการการทำขนมโดนัทของอาจารย์ตรงอ่อนเนี่ยเราก็หาตลาดให้ไปส่งตามร้านค้าที่ในในหมู่บ้านเรามีร้านค้าอยู่แล้วก็นำของพวกนี้ไปส่งให้ให้สมาชิกอย่างดอกไม้จันทร์แล้วก็เวลาสมาชิกในหมู่บ้านเสียชีวิตเนี่ยเราจะเน้นแล้วว่าทางกองทุนต้องเอาพวงหรีดไปให้นะครับเอาดอกไม้จันทร์ไปให้ก็เป็นการขายกันเองในหมู่บ้านและหมู่ข้างเคียง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็ในส่วนของในเรื่องของสวัสดิการ
สวัสดิการนี่ทางกองทุนนี่ให้ให้ไว้
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ของของทุกปีนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดสมาชิกเสียชีวิตเนี่ยเราจ่ายให้ศพละ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับถ้าเด็กแรกเกิด เป็นบุตรของสมาชิกเราจ่ายให้คนละหนึ่งห้าให้ให้คนละห้าร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
และเรื่องของกีฬาเราให้ปีละ ห้าพัน ส่งเสริมเด็กในหมู่บ้านไปเล่นกีฬาเราจ่ายเป็นค่าเสื้อค่าสมัครอย่างนี้ให้ให้ปีละ
อืม
ห้าพัน นะครับและเรื่องขององค์กรอื่นเช่นอสมเนี่ยเราให้ทุกปีให้ปีละ
อืม
หนึ่งพันหกร้อย บาทเป็นค่าจัดทำจปฐอย่างเงี้ยครับ
ทางกองทุนหมู่บ้านบ้านคลองขุดเนี่ยได้ส่งสมาชิกในหมู่บ้านเนี่ยได้ออกไปดูงานด้านนอกหรือว่าจากด้านนอกเนี่ยได้เข้ามาดูงานภายในบ้างไหมคะ
ช่วงช่วงปีนี้เราส่งคณะกรรมการไปดูงานหลายที่ด้วยกันนะครับเช่นไปดูงานที่โครงการศูนย์ชัยพัฒนานะครับไปดูเรื่องของการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเรื่องของการเพาะเห็ดนะครับเรื่องการปลูกผักปลอดสารพิษแล้วก็นำมาใช้ในหมู่บ้านก็มีสมาชิกหลายครัวเรือนที่ที่นำมาใช้อยู่นะครับและอนาคตเนี่ยเราเราวางแผนว่าจะเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องของการเพาะเห็ดครบวงจรนะครับจะมีโรงเรือนจะมีห้องแลบนะครับจะมีห้องเขี่ยเชื้อแล้วก็ห้องแปรรูปเห็ดโดยเฉพาะเลยนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ คราวนี้ค่ะคำถามสุดท้ายเลยค่ะ
ครับ
หัวใจหลักในการบริหารการจัดการกองทุนหมู่บ้าน ไม่ทราบว่าของทางคุณนิมิตเนี่ยมีหัวใจหลักมีการบริหารจัดการยังไง เพราะว่าทางรัฐบาลเนี่ยเขาต้องเชื่อมั่นอยู่แล้วว่าที่เนี่ยมีระบบการบริหารจัดการที่ดีอยู่แล้ว
ครับก็ที่ สมาชิกครับเพราะว่าสมาชิกต้องต้องมีความเป็นหนึ่งเดียวกับคณะกรรมการคือมีการออมเงินทุกเดือนนะครับมีการฝากเงินทุกเดือนแล้วก็ถึงเวลาส่งเงินก็ต้องมาส่งให้ครบตามจำนวนทั้งต้นพร้อมดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ ก็นับได้ว่าที่นี่ก็จะมีทั้งในเรื่องของการกระจายข่าวสารที่คนในชุมชนเนี่ยสามารถที่จะรู้
ครับ ครับ
เรื่องราวข่าวสารได้นะคะ
ครับ
ในเรื่องของความเข้มแข็ง
ครับ
ของคนในพื้นที่ตรงนี้นะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะ คุณนิมิตโรจนกิตยากรประธานกองทุนหมู่บ้าน บ้านคลองขุดเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ตั้งแต่มีกองทุนหมู่บ้านเข้ามานะคะ ก็ทำให้เศรษฐกิจของครอบครัวดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็จะช่วยลด ลดค่าใช้จ่ายต่างๆ และก็มีเงินออม ก็ไปออมกับกองทุนหมู่บ้านนะคะ ก็ขอขอบคุณรัฐบาลนะคะ แล้วก็กองทุนหมู่บ้านคลองขุดนะคะ ที่ ช่วยเกษตรกรนะคะ ให้มีรายได้ ช่วยชุมชนเนี่ยค่ะ ให้มีรายได้ อีกส่วนหนึ่งค่ะ
โอ้ตั้งแต่กู้กองทุนมาชีวิตก็ดีขึ้น มีกินมามีกินมีใช้ ป้าขอขอบคุณรัฐบาลที่เพิ่มเงินกองทุน ให้มากับชาวบ้านทำให้ชาวบ้าน มีกินมีใช้
ค่ะและว่าวันนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะในเรื่องของการบริหารจัดการเงินทุนของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองบ้านคลองขุดที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพและสร้างความสุขให้กับคนในชุมชนสำหรับคราวหน้าค่ะกิจจะพาคุณผู้ชมไปติดตามผลการดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้กิฟขอลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ